สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับท่านนะครับ <coughs> เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขอสะกดแป๊บหนึ่งนะครับ ออทอนซ่านะครับแอทอนซ่านะครับ ผู้ที่มาด้วยเรตติ้ง 1,435 ตัวแทนจังหวัดนะครับ เป็นหมากสีแดง เป็นหมากสีแดงเปิดด้วยม้าเทียมมาตรฐานนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นสีขาวนะครับ เป็นม้าโยงซ้าย <coughs> โคนในผลนะครับ <coughs> ก็เป็นม้าโยงซ้ายลูกผสมนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ก็พยายามจะทำลายเบี้ยตรงหน้าม้านะครับ ก็กินตัดเข้าไปครับนะครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ ต่อสู้ดันเบี้ยขึ้นมาแบบนี้ก็ ดันเบี้ยสวนขึ้นไปครับนะครับ ดันโคนขึ้นมาก็เก็บขุนก่อนนะครับ เก็บขุน โดนกดก็ขยับมาทางซ้ายหนึ่งตานะครับ หาที่ปลอดภัยครับ ตามมากดตำแหน่งนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ครับ เราก็มาดูฝั่งขวามือนะครับ เพราะว่าขุนของสีแดงไม่ได้ขึ้น แต่ถ้าขึ้นมาก็น่าจะอยู่ฝั่งขวาของเรานะครับ ก็กินตัดเข้าไปก่อนครับนะครับ คู่ต่อสู้ใช้โคนกินนะครับ ดันโคนเฉียงขึ้นไปนะครับ ที่ตำแหน่งชอช้างนะครับชอช้างสี่นะครับ ต่อโคนเลยครับ <coughs> ต่อโคนขึ้นไป ก็อาศัยความไวนะครับโจมตีก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ยังไม่ได้ขึ้นขุนนะครับจังหวะต่อไปนะครับท่านแอตทอนซ่านะครับ จะทำอย่างไรกินสวนเข้ามานะครับ สวนมาเราคนกินสวนกลับได้ไหมคนกินโคนสวนเข้าไปเขากินเบี้ยเรากินเบี้ยเขากินเม็ด เราจะกินม้าก็ได้ม้าก็อยู่คู่อ่ะกินสวนเข้าไปเลยครับ สวนมาสวนกลับนะครับ ไม่โกงนะครับแต่เราได้จังหวะว่าเรากินโคนนะครับคู่ต่อสู้กินเบี้ยนะครับคู่ต่อสู้กินเบี้ยอีกเราก็กินเบี้ยอีกกินเบี้ยเท่ากันนะครับคู่ต่อสู้ได้เม็ด แต่เราก็จะได้ม้าทีหลังนะครับ ก็โอเคนะครับ เบี้ยหงายตัวนี้ก็ถือว่าตายนะครับ เราจะถอยม้ากลับมาอยู่หลังเม็ดนะครับ เบี้ยหงายหนีไม่ได้นะครับ ก็ค่อยเอาขุนมากินนะครับ จังหวะนี้ก็กินสวนเข้าไปอีกครับนะครับ <coughs> ก็สวนกันครับ สร้างความชุลมุนครับกินสวนเข้าไปอีกนะครับ สวนมาสวนกลับนะครับเกมนี้ท่าทางน่าจะไวนะครับโอ้โหกินสวนเข้ามาอีกนะครับ ก็ถอยม้าเลยครับ ยังไม่กินม้านะครับ เรายังไม่รีบเพราะว่าม้าสองตัวยังไม่หนีไปไหนนะครับ ถ้าหนีเมื่อไหร่เราค่อยกินนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้จะเอายังไงนะครับ ท่านแอตทันซ่านะครับ คู่ต่อสู้ก็ ชะงักนะครับชะงักไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไงอ้าวเอามากลับมาจับโคนบังคับโคนเรานะครับ ก็คงต้องกินกันครับดันโคนขึ้นไปกินรุกก็เป็นดอก ครับขยับขุนมาครับ ขยับขุนขึ้นมาไอเข้ามาเรียบๆนะครับ เรียบๆมาเรียงๆนะครับ ขยับเรือออกมากินก่อนครับนะครับค่อยว่ากันนะครับ ยกม้าขึ้นมาตำแหน่งนี้เรายกม้าขึ้นไปครับทางด้านปีกขวานะครับเป็นม้าซ้อนซ่อนรักนะครับป้องกันเรือนะครับคลองเรือทางด้านปีกขวา คู่ต่อสู้เอาเรือมาประกบคู่แล้ว เบี้ยขาดนะครับกินรุกก็ไปอีกหนึ่งดอกนะครับ เรือก็ยังบอกว่าเป็นเพื่อนกันถอยกลับมาครับถอยกลับมาตั้งทรงนะครับเราจะไม่ให้เรือ แต่เรืออีกลำหนึ่งเขาก็มาได้ นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับถอยกลับมาก่อนครับตั้งทรงนะครับ จังหวะนี้ก็คงต้องใช้เรือนะครับทางด้านซ้ายนะครับเติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับมาต่อก่อนนะครับ จะมาหลายลำไม่ได้นะครับก็เหลือลำเดียวก็พอนะครับแบบนี้ก็ต้องกินกันครับนะครับตัดกำลังไปก่อนนะครับ เรามาดูตัวหมากกันครับก็ มีม้านะครับมีม้ามากกว่า1ตัวนะครับก็ โอเคครับจังหวะนี้ก็ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับเรือเราจะได้ไม่มีภาระนะครับมาแลกม้าแบบนี้ก็ต้องกินกันครับนะครับ ขยับขุนมาครับนะครับไม่ให้เรือของคู่ต่อสู้ได้ มาก่อกวนนะครับ ให้ว้าวุ่นใจนะครับ คู่ต่อสู้ดันเบี้ยนะครับ ดันเบี้ย เราทำยังไงต่อ ยกม้ามาไล่นะครับ ไล่แล้วก็ดันขุนขึ้นไปผูกนะครับ หลบไปตำแหน่งนี้ก็เสริมโคนครับเสริมโคนขึ้นไป เรารอให้เขารุกก่อนครับรุกก่อนแล้วเราค่อยเอามาไปปิด ก็ได้จังหวะเดินหนึ่งทีนะครับแต่คู่ต่อสู้ก็ไม่รุกนะครับไม่รุกก็เดินม้าขึ้นไปครับจับกินเบี้ยครับดึงขากางเกงไว้หน่อยนะครับให้ผูกเบี้ยไม่ผูกครับ ไม่ผูกก็คงต้องกินกันครับนะครับคู่รุกคาดด้วยนะครับ เอารุกก็เอาม้ามาปิดก่อนนะครับ ตอนนี้เอาเม็ดมาให้เบี้ยนะครับจะเปิดทางโคนเข้ามาก็คงต้องกินกันครับกินเข้าไปครับปักเข้าไป นะครับจังหวะนี้ก็รุกเข้าไปอีกหนึ่งดอกปักเข้าไป จังหวะนี้ก็เอาโคน ปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกลุกเข้าไปนะครับลุกเข้าไป จังหวะต่อไปก็ดันเบี้ยครับนะครับขอกำลังเสริมนะครับขอกำลังเสริม เราจะกำเนิดกุมารนะครับ กำเนิดกุมารคู่ต่อสู้จะเอายังไงนะครับ <coughs> ตำแหน่งนี้ก็ เราก็มีไอเดียนะครับ หงายเบี้ยก่อนครับหงายเบี้ย จังหวะนี้เราทิ่มใส่โคนนะครับ ดันเบี้ยใส่โคนเขาจะแลกกับเราไหมถ้าเขาแลกกินกินกินเราก็เอาเรือไปผูกเบี้ยเขาหงายกินเบี้ยเราไม่ได้นะครับ ถ้าเขาปักขึ้นมาต่อโคนนะครับเราจะไม่แลกโคนนะครับ โคนเราอยู่ตำแหน่งที่สวยงามครับไม่แลกจริงๆนะครับ ไม่กินกับเราก็ดันโคนขึ้นไปตรงๆนะครับ ถ้า เรือมาจับกินเบี้ยหงายนะครับ เรามีจังหวะถอยโคนมารุกก่อนหนึ่งดอกนะครับ รุกก่อนนะ รุกก่อนครับรุกก่อนปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ จังหวะนี้ก็ เอามารุกไปอีกหนึ่งทีนะครับเราทิ้งเบี้ยเลยนะครับ ทิ้งเบี้ยทางด้านปีกขวานะครับม้ารุก ขุนไปไหนนะครับ ถ้า เอารุกไปก่อนครับนะครับรุกไปก่อนเรือเราสามารถผูกเบี้ยได้นะครับอ้าวลงมาตรงๆแบบนี้ก็สวยนะครับดันโคนขึ้นไปตรงๆครับ นะครับถ้าคู่ต่อสู้กินเบี้ยหงายเราจะเอาเรือไปรุกจนนะครับ3ตัวใหญ่นะครับ อยู่หน้าขุนนะครับ ไม่อาการไม่ดีนะครับตำแหน่งนี้ก็เอาเรือไปผูกม้านะครับ เอ้ย เรารุกกินได้นะครับ แต่ไก่เก้าฟ้าก็ไวเหลือเกินไม่เป็นไรครับนะครับ ตำแหน่งนี้ขุนนะครับแม่ทัพของ สีแดงก็ไม่น่ารอดนะครับถอยม้ากลับมาหลังโคนนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะเอาเรือไปยึดคลองเจ็ดนะครับคู่ต่อสู้รุกนะครับก็หนีครับฉีกขึ้นไปทางด้านปีกขวา นะครับ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้มือไวนะครับได้โคนได้ม้าฟรีได้เรือฟรีๆนะครับ ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ10 นิ้วยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับเรือคลองเจ็ดเสร็จทุกรายนะครับ ไปครับ กลุ่มคลองเจ็ดนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้มาจับกินโคนล่ะ นะครับ เราก็เอาเรือลุกได้ไม่เป็นไรครับ ขุดไปคู่ต่อสู้ไม่ได้ทำแบบที่เราคิดไว้นะครับ คู่ต่อสู้จะเอาไงลุกนะครับก็เอาเบี้ยปิดนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะอ้าวจังหวะนี้เอาเรือไปลุกครับนะครับจะกลับมาที่เดิมเราจะเอาคนลุกจนนะครับ ถ้าเข้ามุมนะครับเข้ามุมเราจะโยกม้าไปทางด้านปีกซ้ายนะครับแล้วเอาม้าไปลุกจนที่หน้าโคนนะครับที่ตำแหน่งชอชิง2นะครับคู่ต่อสู้ก็ติดตาจนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทาง TikTok หรือทาง YouTube นะครับ ช่องหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่เก้าฟ้าได้ทำคลิปนะครับอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ